โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยครับทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ หกสี่สาม ในวันที่สอง นั่นเองครับผมวู้ฮู้ วันนี้ก็เป็นวันที่ตื่นสาย <laughs> น้ำหมอผมตื่นสายนะครับ แต่ก็ตื่นมาทำ quest อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ อ่า quest ย่อยๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำเนาะนี่เห็นไหม นะผมนะ ก็เดี๋ยวค่อยทำนอกรอบอีกทีนึงครับผม โอเค ก่อนที่เราจะทำอะไรนะเราก็ต้องดูจัดอันดับของผมก่อนนะครับผมว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ตอนนี้พออยู่อันดับที่ แปดร้อยเก้าสิบแปดผมถือว่าเกือบหลักพันเลยเนาะ ผม ไม่ค่อยได้เปิดตัวละครนะผม ผมดองไว้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยนะผมนะ ตัวละครต่างๆก็มีประมาณเท่านี้ผมไม่เยอะนะ เดี๋ยวก็ทยอยเปิดนะผมนะ เพราะว่าผมไม่รีบนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เปิดอะไรครับผม แต่วันนี้ผมจัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแน่นอนนะผมนะ ก็เดี๋ยว search เลยนะผมนะ อืม มา search เลยครับผม โอเค เรา search ให้หมดเลยนะครับ ไม่รู้วันนี้มีกี่ใบนะครับ แต่น่าจะประมาณ สองร้อยใบได้ครับผม สองร้อยใบนะครับ ประมาณนะ ประมาณนั้น ถ้าที่ผมลองคำนวณนะครับ น่าจะประมาณเกือบเกือบสองร้อยใบนะครับ นี่เห็นไหม ก็คิดซะว่าคลิปนี้สองร้อยใบแล้วกันนะครับ นะ แต่ไม่ถึงหรอกนะ ผมไม่ถึงหรอก แต่ว่า ตีไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อืม quest ก็ประมาณนี้ โอเค เราสุ่มตัวเหลืองกันก่อนไหม มา ไป ตัวเหลืองครับผม สุ่มให้หมดเลยนะ ขอไปเสียงพัดลมด้วยนะครับ ถ้าพัดลมเข้า อ่า ลืมทำสูตรไว้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำสูตรตอน อ่า สุ่มตัวแดงแล้วกัน โอเค ชุดขำไม่ออกเลยนะ โอเค สมายแมน ไปกันต่อเลยครับ กี่เดียว ไปต่อยาวๆเลยครับ อันนี้ค้างนิดนึงนะครับ น่าจะได้ตัวมา เอส อาร์ นะ ได้ปะ ไม่ได้เหรอ โอ้ค้างนึกว่าได้นะครับ สุ่มไปเลยครับ สุ่มไปเลย สุ่มตัวเหลืองก่อนนะทุกคนนะ ร้อย ร้อยใบ คิดซะว่าเป็นร้อยใบแล้วกันทุกคนนะ เพราะผมก็สุ่มเยอะอยู่ ก่อนหน้านี้ผมไม่น่าสุ่มเลยครับ แม่งไปเผลอสุ่มเล่นด้วยแหละ พวกที่อยากจะมีรูออนรู้แล้วตัวอะไร อืม นะ สุ่มต่อครับ ไป ตัวเกลือผม อย่าไปสนใจ เดี๋ยวดูซิว่าร้อยใบเนี่ยเราจะได้ เอส อาร์ สักตัวไหมครับ ในตัวเหลืองนะครับ อยากได้ จี โฟร์ อ่ะ นะครับ เอามาขิงน้องนะ ไม่มีอะไร โอเค ไปต่อครับ ไปต่อครับผม สีทองออกไหม โอเคไม่ออกนะครับ ฉันยืนอยู่ความยุติธรรมเสมอ โอ้ หน้ากากบาทนะครับ ได้คอใหม่นะครับ ไปครับผม ไปกันต่อยาวๆครับ ได้ เอส อาร์ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใครกล้าขยับตัว ฉันจะเผามันให้เป็นจุน โอเค รู้เลยตัวอะไร ไปครับผม เปิดคอลเลกชันกันเต็มๆเลย เฮ้ย แต่ว่าผมได้ S เอส อาร์ ไม่ซ้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ถือว่าดีเลยผมจะได้เปิดให้หมดเลยนะครับ โอ้ย อันนี้ค้างหนักเว้ย เอส อาร์ เอ เอส อาร์ ป่ะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่นะครับ อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A ที่มันค้างหนักอาจจะเป็นเพราะมันจะมีไอเนี่ยมันบวกไอ้พวกนี้ครับ นี่ โอเค รอบสุดท้ายครับผม ไปครับ ไปครับผม ใครได้ราชาทีลึกวะ โอเค หมดแล้วผม ไป ต่อไปจะเป็นสูตรของผมนะครับ เป็นสูตรที่ผมใช้อยู่เสมอนะเวลาผมเล่นเกมนี้นะครับผมนะ ไป ทำสูตรกันเลยดีกว่า อย่างแรกคือเราต้องไปเซิร์ฟที่สูงที่สุด เราก็ทำสูตรครับผม สูตรนี้ผมทำอยู่เสมอนะครับ แต่ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องนะผมนะ ขอเป็นฝั่งฮีโร่แล้วกัน โอเค ดูนะครับว่ามันจะค้างไหม รอสามครั้งทุกคน รอครับ รอเรืองแสงก่อน อ่ะ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม โอเค อันนี้ไม่ค่อยค้างครับ ปล่อยเลยเลย ไม่ค่อยค้าง อืม เห็นไหม ผมบอกแล้วผมดูเป็น มันไม่ค่อยค้างครับผม ปล่อยได้เลยครับ ถ้าค้างมากก็มีสุดลุ้นนะผม โอเค ทำสูตรเหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับผม สูตรนี้ผมใช้อยู่เสมอนะครับ สูตรนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องให้คนอื่นดวงดีก่อน เราค่อยดวงเกลือนะครับ ไม่ดิ ต้องพูดยังไงอะ คือถ้าเราอยากได้คนอื่นก็ต้องได้ เราต้องคิดอย่างนั้นครับ อย่าคิดว่าเราได้คนเดียวครับ อย่าโลภมากครับ ไม่งั้นสูตรนี้จะไม่ออกนะครับ อันนี้มั่วนะครับ โอเค อันนี้ค้างมีสิทธิ์ลุ้นครับ ไป พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปครับผม อันนี้ค้างนะผม มีสิทธิ์ลุ้นนะ ถ้าไม่ได้ก็ได้เป็น S S R เฉยครับผม อ่า เอส อาร์ นะผม กี่ตัวครับ ตัวเดียวนะครับ มาดูกันนะว่าได้ตัวอะไรนะผม โอ้ โอ้โห เหมือนที่น้องเขาพูดเลย ออกกูเพิ่งจะมาเจอแก พูดพูดพิเศษ กูว่ามันต้องเม้นในในคอมเมนต์ผมมันต้องเม้นแล้ว เอ้ยพี่ เห็นไหมได้บุรีแล้ว ไม่เป็นไรน้อง จี โฟ ยังไม่ออก กูอยากกูอยากได้ จี โฟ อ่ะน้อง จัด จี โฟ ให้พี่ได้ปะ จัด จี โฟ ให้พี่ได้ปะครับ ไม่เป็นไรครับผมได้ปุริมาก็ไม่ใช่ปัญหาครับผมนะ มา เปลี่ยนสูตรนิดนึงครับ เฮ้ย แต่ว่า เอส อาร์ ออกไม่ซ้ำเลยนะ โห แม่งดีจัดเลยอะเซิร์ฟนี้ โอ้ มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอรออีกรอบอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เพิ่มสูตรนิดนึง อันนี้ไม่ค้างครับปล่อยเลย ถึง ถึง ถึงจะได้ เอส อาร์ ก็น่าจะเป็นตัว ตัวที่เรามีแล้วนะครับ โอเค ปล่อยได้เลยครับ ปล่อยได้เลย อ่า เรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรมาอีก อีกแล้วนะผมนะ ทำสูตร ทำสูตรบน อืม เรืองแสง โอเค อีกรอบหนึ่ง อืม รอบนี้แหละ ค้างสุดๆ จัดไป จะเป็น เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ ก็ได้หมด ขอแค่ไม่ซ้ำพอ จัดมาให้น้องได้เห็นว่าเราก็ดวงดีเหมือนกัน ไป โอเค เป็น เอส อาร์ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ขอแค่ไม่ซ้ำ โอเค ไม่ซ้ำ คนเรากำลังเสิร์ชอยู่ไหม โอเค ขอมาเลยผมไม่ต้องซ้ำครับ ขอไม่ซ้ำถือว่าเป็นดี เพราะว่าผมจะได้เปิดล็อกฟิกเกอร์นะผมนะ ไม่ซ้ำไม่เอไม่ได้ เอส อาร์ ไม่เป็นไรครับ ขอแค่ไม่ซ้ำพอนะครับ ผมจะเปิดล็อกฟิกเกอร์นะผมนะ ทำสูตรเหมือนเดิมเลย แต่รอบนี้ขอเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าเราได้ เอส อาร์ ไปแล้วลืมไปนะผม โอ้กูลืมได้ไงวะ ลืมไปว่าได้ เอส อาร์ ไปแล้ว เราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับผม มาดูนะครับว่าเราจะได้เกลือเหมือนที่น้องเขาได้เกลือเหมือนกันไหมนะครับ ผมก็ไม่อยากเกลือคนเดียวเนาะ รอสัตมะเรืองแสงสามรอบครับ รอบแรกไม่นับนะ รอบเมื่อกี้ หนึ่ง โอเค สอง สาม โอ้ย อันนี้ก็ค้างเหมือนกันครับ จะเป็น เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ ก็ได้ ขอแค่ไม่ซ้ำไอ้เหี้ย ขอมาดิ ให้น้องมันได้เห็น อือหือ เอส อาร์ อีกแล้ว เฮ้ย แต่เบิ้ลสองตัวว่ะ ขอไม่ซ้ำ ขอไม่ซ้ำ โอเค ไม่ซ้ำหนึ่งตัว เครื่องไว้ก็ได้เปรียบเสมอ โอเค มาเปิดล็อกฟิกเกอร์กันเยอะๆ โอ้ย ไม่ซ้ำอีกแล้วเหรอ โหไม่ซ้ำเลยนะครับ นี่นี่ถึงผมจะได้เกลือผมก็ยังดีใจนะ เพราะอะไรไหมหนึ่งมันไม่ซ้ำครับทุกคนนะ คือไม่ซ้ำถือว่าเป็นดีอ่ะ เฮ้ย กู กูได้ไม่ซ้ำสักตัวเลยนะเนี่ย เฮ้ย วันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ย เฮ้ย ผมยอมรับว่าผมได้เกลือนะเว้ย แต่แบบ มันไม่ได้ซ้ำสักตัว คือเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ผมเปิดล็อกฟิกเกอร์กันรัวๆ ผมบอกเลยนะ งานนี้พลังผมเด้งกระฉูดอะ ผมบอกเลย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเฮ้ย แต่รอบนี้ผมเพิ่มไปสองรอบ โอเค เรียงเรียงอีกรอบหนึ่ง เผื่อมันออกนะครับ โอเค อันนี้น่าจะไม่ออกครับ มันไม่ค้าง มันไม่ค้างครับผม อันนี้น่าจะได้ซ้ำแล้ว โอ้โหบ่นว่าไม่ได้ซ้ำซ้ำเลยนะครับผมนะ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ไม่แปลกอ่ะ ก็กูไม่ได้ซ้ำมาตั้งหลายใบแล้ว ไอ้เชี่ยฮาจัดนะ ไปกันต่อครับ ปรับอะไรที่ยังไม่ได้ เอส อาร์ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเซิร์ฟ ไป หนึ่งแสนสามรอบครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้กระตุกเล็กน้อยครับ ไม่รู้ออกหรือเปล่า ลองดูแล้วกัน กระตุกเล็กน้อยครับ โอเค อันนี้ซ้ำนะครับ เริ่มซ้ำแล้ว เริ่มซ้ำแล้ว เอาวะ ไอ้เหี้ย คืนเลทแล้วเว้ย คืนเลทแล้ว มา เพิ่งจะออกเอสอาร์แค่ตัวเดียวนะผมนะ โอ้งานนี้กูโดนน้องล้อแน่เลยอ่ะ เออ ไม่เป็นไรครับ ปกติเกมมันก็เกลืออย่างนี้แหละ เอามา กูบอกแล้วว่ากู เดี๋ยวกูปั้นปุริให้ตึงเลยอะ กูจะไปต่อยหน้ามึงน้อง มึงไม่ต้องกลัว รอครับ รอ อีกรอบหนึ่ง โอ้โห เย็ดแม่ อันนี้ค้างหนักมากครับ ดูซิว่าตอนท้ายเนี่ย เราจะดวงดีหรือเราจะดวงเกลือครับผม สาม สอง หนึ่ง จัดให้สุดแรงเลยสตามะ ไปแล้วผม โอเคครับผมมาแล้วครับ กี่ตัว ตัวเดียวนะครับ มาตัวแรกด้วย ไม่มีอะไรที่คนอย่างฉันจะฟันไม่ขาด โอ้ อะตอมิก โอ้ย ดีอยู่ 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 อย่างน้อยก็มาเคลียร์ด่าน ดีอยู่ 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 ถึงจะเกลือไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร โอ้ ได้อะตอมิกมาก็ถือโอเคแล้ว เยี่ยม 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 ได้ได้ตัวตีหมู่มาครับ พอดีเลย อยากได้ตัวตีหมู่อยู่พอดีเลย ต่อไปก็ไปสุ่มตัว ตัวอะไรวะ เอาอย่างกูมึนอีกอะ ตัวม่วงต่อครับ ผมอยากได้เป็นตัวนี้นะผมนะ ไปต่อครับ อันนี้ไม่มีสูตรนะ แล้วแต่เจมมันจะให้ โอ้โห แล้วมันจะค้างหาผมมึงอะ เฮ้ย ยุงมาว่ะทุกคน ได้ตัวคอนคอมาสองตัวเลยเว้ย ค้างแล้วเมื่อกี้ โอเคครับผม ก็สุ่มมาได้ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าเกลือ แต่ก็ในความเกลือเนี่ย มันยังมี เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ยังเล่นได้อยู่นะผมนะ อืม โอ้โห กูต้องเปลี่ยนคอเปลี่ยนอะไรอีกแล้ว เอาละโอเค ลำบากกูอีกแล้ว ปัญหาคือผมใช้คออะไรดี ผมขอดูคอตัวนี้ได้คอหน้ากากหวาน มันจะเพิ่มกระหน่ำใช่ไหมกระหน่ำไฟน่าจะ สามสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยุงก็เหมือนว่า จะได้รับหนึ่งพลังงานเมื่อถึงรอบที่สองจะได้สามพลังงาน ผมว่าเอายุงมาแล้วกัน โอเคเอายุงเป็นคอเนาะ ก็ เอาเจนอสออกแล้วใส่ยุงแทน เอาเจนอสไปย่อยเลยครับผมผมจะไปอัพเจเจนอสล่างนู้นแทนนะครับ ผมจะไปอัพเจนอสล่าง เอส เอส อาร์ แทนนะผมนะ นี่ใส่ไปเลย มาครับผมโอ้ มา โอเคเดี๋ยวอัพแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมนะคลิปกี่นาทีเนี่ย อ๋อสิบสามนาทีพอดีเลยโอเคเดี๋ยวผมอัพแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมนะ เดี๋ยวเอ้าลืมไปยังมีอีกนี่หว่า โอเคโอเคโอเคงั้นสุ่มต่อครับสุ่มต่อ ลืมไปว่ายังมีอีกนี่หว่าอันนี้ใครยังไม่รู้นะครับอันนี้สุ่มตอนท้าย ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์แต่อย่าเพิ่งได้ใจไป ตัวซ้ำไอ้เหี้ยตกใจหมด ไปครับ เราจะหลุดเลทไหม มึงจะให้หินฮีโร่หาแม่หาผมตี อ่ะอ่ะอ่ะดีก็ไม่ได้ วันนี้ดวงผมไม่มานะวันนี้ดวงผมเกลือจัดเลยนะครับโอ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้อะตอมิกมา เอามาปาดนะครับ ไปครับผมไปกันยาวๆครับ ได้อะตอมิกมาก็ไม่เป็นไร เอามาปาดนะผมนะเอามาติดบุคยีด้วย เกลือเต็มแบบเต็มคาราเบล นี่ฉันจะโดนเกลือขนาดนี้เลยเนี่ยเฮ้อ ดวงพี่เกลือมากเลยน้อง ดวงเกลือจะจัด อ้า เอ้าเพชรพอไหมเนี่ยไม่พออีกเหรอโห ไม่พอก็ไม่เป็นไรครับ โอ้กะจะไปตีน้องเขาแต่กูต้องไปอัพอัพดูอัพดีอีกโอ้ กูจะตีน้องยังไง โอ้ยเสียเวลาอัพอีกโอเคผมใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนและจอเป็นรูปสีดำนั่นนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมเอาละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมดวงเกลือแต่ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวรอบหน้าแก้มือนะผมนะ แล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ คุยเกมกากไอ้เหี้ย